สวัสดีครับ ผมสบายดีพี่น้องทุกๆ คนสวัสดี FC บาเสิร์เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ก็กินข้าวอีกแล้วครับ กินน่าจะกินแจ่วพี่น้องแจ่วปลาทูนะพี่น้องเนาะมาเด้อพี่น้องมากินน้ำบาเสิร์นี่นะพี่น้องแจ่วปลาทูกับอหย่างนั้นนะ
ทำไม
กับผักพี่น้องเอ้ย
ถ้าบนคนบนดีเราจะไปมาเอา
เป็นเหอะมันตายมันแกง
อืม
แมงโมออก
บ่
พี่น้อง
มึงเป็นคนกัด
หน้าสาวข่อยงามบ่พี่น้อง
กูไปกินด้วยหรอก
เอาแต่เอาแต่หน้าสาวได้พี่น้องเอ้ยคนอื่นก็บ่เอาอีกได้พี่น้องมาพี่น้องมามากินของแซ่บๆน้ำบาเสิร์ตเสร็จบาเสิร์ตก็บ่ได้กินดอกบาเสิร์ตถ่ายคลิป
วันนี้ก็เห็นทุเรียนมาขายแพงแพง
เท่าไหร่
ห้าร้อย
โลละ
อืม
ขายเป็นแพ็ค
เออ
มันบ่มีให้เลือกเลยเหรอมีแต่หาลอยเลยเหรอ
ห้าร้อยสามร้อยขึ้นไปมัน
อืม
อ้าว
ขายตรงหนาเลย
กินแล้วแม่
หนาตรงหนาเจ็ดหนาเซ
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วแหละคน
เว่น
โอ้ย
มาช้าโพด
ขายตรงหนาเซเว่นนั่น
โอ้ยมาบ่ทันเนาะ
แพ็คละห้าร้อย
เออ
ไปข้างนอกมาพี่น้องเอ้ย
กว่า แต่มันบ่ได้ใหญ่คืออันที่แบบมึงซื้อหากิน
อู้ยผู้สาวทุเรียนซื่อๆบ่คิดอยากเลย
อ่ะซื้อซื้อไปกินนะภาษาทุเรียนซื้อไปซื้อไป
ให้มันเป็นก่อน
นี่ไง
นี่ได้มันเป็นแล้วเออมันเป็นแล้ว
ขายหนาบักซอย ขายหนาบักซอย
เฮ้ย
เต้นก่อนเต้นให้ให้ FC อ้ายเบิ่งก่อนอ้ายสิซื้อให้กิน
บ่ บ่บ่บ่
ซื้อมาก่อน
เว้ยถ้าบ่เต้นให้ FC อ้ายเบิ่งอ้ายสิ
ขนาดเจ้าบ่เต้นในคอยเบิ่งเจ้ายังได้กินน้ำข่อย
น่านลาจุดแล้ว
อืมจริง
แล้วอืมแล้วเจอ
กินอยู่ไสอ้ายบ่ได้กินได้มื้อน่ะ
แล้วให้กินเหรอ
นี่เด้
อืม
โอ้โห
อ้ายบ่ได้กินได้
เราบ่อยากเรากินแล้ว
มึงก็มาให้กูคืนเดี๋ยวกูจะแบ่งไว้หายส่ง
เออ กูจะหักแบบ
กูหูชุบบ่กินนะกูกินเองเลยกูอยาก
เออพี่น้อง
เออ
โซเลกันเรื่องทุเรียนเลยบาดนี้
กิน
จะตีกันกลางกระตุกเขา
อยาก กินแล้วมึงต้องไปเขา
มึงไม่ช่วยกูกินไหม
โอ้ยสาหักเนอะจนเออ
เอาเงินมา
เดี๋ยวจะว่า เดี๋ยวจะว่าไม่
ไปซื้อ
อยากกินทุเรียนก็บอกให้พ่อแม่พี่น้องบอกให้
ได้กิน
FC กด
เงินดากู
ติดตามหลายๆตัวสิได้ผ่านโฆษณาทีๆเนาะ
เอ็มไปเนี่ยเป็ดอะไร
บ้าเอาคนยังกินอยู่ที่ไหน
มื้อละได้มื้อละคลิปสองคลิปนี่ไผสิมานั่น
ที่ลูกแล้วมา
โอเคเอาพี่น้องส่ำนี้แหละพี่น้องบ่ยาวดอกสั้นๆหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เรา มายาแล้วเนาะมาชา
อืมมาช้ามาบ่ทันพี่น้องเขากินจะหมดแล้ว
เขากินเองแล้ว มันเขากินจนหมดเขาบอกให้มาชาเอาชีลุกแล้ว